สิ
ก็ด้วยพื้นที่มันกว้างอย่างนี้ก็แบบ เหมือนพลังมันต้องแบบยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วพอไหม
ก็โอเคครับระดับหนึ่งพอครับ
ระดับหนึ่งพออ่ะเพื่อนว่าไง
โอ้สุดยอดค่ะ พอ
ไม่แต่พี่กลับเห็นต่างพี่ว่าตอนต้นอ่ะสู้เมื่อวานไม่ได้แต่อาจจะเป็นเพราะเมื่อวานเราอยู่ในที่เล็กกว่าตอนต้นมันเลยมันเลยเพราะ
มองมองต่ำค่ะพอมองต่ำปุ๊บ
อ๋อ
มันไม่แบบอุ้ย
เออมันไม่มันไม่ตื่นตะลึงลองมองไปไปที่ไปที่ไกลสูงหน่อยไม่ต้องสูงมากแต่หา
มองระดับสายตาตรง
เข้าหัวใจความ
หาสายตาที่มันตรงอ่ะมันตรงดิ่งดิ่งไป
ต่ำเหรอ
ต่ำมันเหมือนมองอยู่ตรงเนี้ย
ต่ำ
มองมาแถวเนี้ย
เอาจริงไหมอ่ะ
จริงเพื่อนพยายามจะหาใหญ่เลยว่ามอง
แต่ตอนท้าย
มันจะมาตอนท้าย
ที่ไหน
ตอนท้าย
ตอนท้ายจะเริ่มขนกริ้วกริ้วขึ้นมาแต่ตอนแรกไม่รู้สึก
เออ ตอนท้ายมัน ดีแต่ว่าตอนหัวเพื่อสู้เมื่อวานไม่ได้เพราะว่าตอนหัววันนี้ต้องดูของใครรู้ไหมต้องดูของโอปอ โอปออะมาเบาเหมือนกับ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 ไบรท์เบาๆเหมือนกันแต่โอปอนี่แผกมาเลยปึ้งใส่เราถึงจะเบาแต่ว่ากระแทก เพราะฉะนั้นไบรท์ก็ต้องหาทางที่ทำให้มันเบาแต่กระแทกผลักเข้าไปหาหาคนดูด้วยนึกออกไหมถึงจะเริ่มด้วยเสียงเบาๆแต่ว่า ต้อง ต้องแน่นน่ะแน่นน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะมันเบาๆแต่มาพลุบแน่นใส่คนดูอ่ะใส่หน้าเขาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นสายตาต่ำมากไปก็ไม่ดีสูงมากไปก็มองเพอเจอร์ลอยไปที่ไหนไม่รู้อ่ะแล้วมีอะไรอีกเพื่อนๆ
ไม่อย่าลืมอันเนี้ยที่ครูบอกว่า
เนื้อลืมเนื้อใช่ไหม
ไอ้สั่นหัวอย่าลืมนะ
ไปฟาวแล้วเกิลเฉยเลยอ่ะ
แล้วก็สั่นหัวอย่าลืมนะที่ครูบอก
I เป็น am
มันเป็นแอมไฟไปนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ยังไฟอ่ะ
แต่ว่า
ทุกรอบเลย
ไม่แต่ไม่เป็นไรดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นีไรเพราะว่าถือว่ามันไม่ใช่คุ้นเคยแต่ถ้าไบรท์ไม่ทำให้มันรู้สึกว่าฉันจำเนื้อผิดก็โอเคคือถ้ามันปล่อยไปตอนนั้นไบรท์ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันร้องอะไร
ด
ก็ ไม่รู้แต่ว่าพี่ว่านะเมื่อวานดีกว่าเพราะฉะนั้นจะบอกให้ว่าทุกสิ่งอย่างคำชมคำติมันมีมันมีประโยชน์มีโทษเท่ากันชมมากไปมันก็กลายเป็นยาพิษนึกออกไปไปเราก็รู้สึกว่ายาพิษคืออะไรคือวันนี้เราตั้งใจมากกว่าเดิม หรือเปล่าพี่เป็นคนบอกว่าไบรท์ตั้งใจมากกว่าเมื่อวานเมื่อวานดูสบายกว่านี้วันนี้มันดู ตั้งใจมากอาจจะเป็นเพราะที่มันกว้างด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้พอออกมาปั๊บมันเลยมีอาการตั้งใจพี่อยากให้ลดตรงนั้นทำให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมที่เป็นอย่างเมื่อวาน ไม่ใช่ไม่ตั้งใจนะแต่หมายความว่าอย่าอย่าเขาเรียกอะไรอ่ะอย่าแผกตัวเอง นะโอเคอ่ะดูซันนี่